ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่กับศึกเชฟหม้อเหล็กชาบูชิเคป๊อป แต่คุณอย่าลืมนะครับว่านะฮะมันมีกติกาพิเศษกันอยู่นะครับ
ครับ
อ่ะให้กติกามาหน่อยเร็วไหม
อ่ะโดนแล้วเหรอ
เรื่องต๊อกเนี่ย
ฮะ
ขอให้ไว้ใจผม
หา
เฮ่งเจีย
ดองใส่อิ๋วดองใส่อิ๋วให้พวกพ่อมึงไทยเลยเหี้ย
เดี๋ยวแล้วตอนนี้คุณพีทครับก็ได้กินเข้าไปอีกคำหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเกินไป
เข้าปากไปอย่างต่อเนื่องครับไม่มีหยุดเลยไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว speed ของเขายังไม่ตก
ทำไมมัน smooth อย่างนั้นวะมันโหดมากเลยนะเว้ย
นี่เหลือนาทีเดียวพี่จะหมดเหรอครับห้าจานเนี่ยไม่น่าไหวมั้งน้องมันเยอะไปปะ สวัสดีครับผมพีทนี่แหละต้องบอกนะครับว่าช่องกินป๊อปปูล่าอย่างเราเนี่ยต้องมาหาอะไรกินกันป๊อปป๊อปกันหน่อยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ชาบูชินะฮะซึ่งชาบูชิเนี่ยเขาออกเมนูใหม่นะครับเป็นชาบูชิเคป๊อปนะครับหรือ Korean Popular Menu เป็นชาบูสไตล์เกาหลีนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ไม่ธรรมดามีการแข่งขันแน่นอน
ชื่อว่าศึกอะไร
ศึกเชฟหม้อเหล็กชาบูชิเคป๊อปครับผมต้องบอกว่าไม่ป๊อปธรรมดาเราจะมากับวงป๊อปร็อกที่เป็นตำนานอย่าบอกว่าตำนานเลยทุกวันนี้ก็ยังโด่งดังอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ก่อนที่ผมจะแข่งนะฮะเดี๋ยวผมขอไปกิน warm กระเพาะก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อ่าที่วางอยู่ตรงหน้าผมนะครับเป็นเมนูชาบูชิเคป๊อปนะครับเป็นเมนู popular ของเกาหลีมาไว้ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญนะน้ำซุปของเขายังเป็นน้ำซุปคุโระกิมจิด้วยนะครับผมอันนี้สุดยอดมากๆเลยนะฮะ หอมแบบกิมจินะแต่ว่าไม่ได้กลิ่นเค็มนะมันจะอมหวานๆนิดนึงอร่อยนะฮะปัวมาก นี่ครับผมไก่ทอดซอสเกาหลีฮะ อืมหวานๆเผ็ดๆอร่อยจริงครับไปกูดนะ เอามาต่อที่แซลมอนดองซีอิ๊วครับผม กินง่ายๆเพลินๆนะฮะ นี่ครับพิมบับนะฮะพิมบับนะฮะ อืมไม่มีกูดอืมข้าวผัดกิมจิครับผม อืม อืมรวบไปเลยคำเดียวไปครับ อืม ต้องบอกว่าหลากหลายมากนะครับของกินลงของกินเล่นมาเต็มเลยนะฮะ อือหือ ระหว่างเรารอวงป๊อปร็อกในตำนานนะฮะเราก็ warm ท้องรอก่อนเอาเอาเทมปุระมาใส่ใช่ป่ะแล้วลองกินกับข้าวผัดกิมจิ อืมตามด้านนี้ ต้องบอกเลยครับว่าอร่อยเข้ากันมากครับลงตัวมากเข้ากันสไตล์เกาหลีกับญี่ปุ่นเลย อืม หมดแล้ว บุรุบ เรากินไปเรื่อยเดี๋ยวมาดูนะฮะวันนี้การแข่งขันไม่ธรรมดาแน่นอน อืมหมด ว้าว นี่ฮะ เอา ของเราครับผม ย้ายมาด้านนี้มั่ง อืมก็ warm ท้องรอก็ warm ท้องรอก่อน อืม อ่าถ้าใครอยากจะกินเหมือนผมนะครับผมก็นี่นะครับเมนูชาบูชิ K-pop Korean popular menu นะฮะเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นกินได้ไม่อั้นด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มนะฮะและพิเศษกว่านั้นนะถ้าจ่ายเพิ่มเริ่มต้นหกสิบเก้าบาทนะเราก็รับแซลมอนดองซีอิ๊วเนี่ยไปกินฟินเพิ่มไปได้เลยนะครับผมก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับก็มาลองกินกันดูฮะกับชาบูชิเคป๊อปนะครับรวมเมนู popular สไตล์เกาหลีนะฮะซึ่งบอกเลยว่าผสมผสานกันดีมากระหว่างสไตล์เกาหลีและญี่ปุ่นนะครับผมระหว่างที่ผมรอ warm ท้องแล้วก็รอวงร็อกชื่อดังที่จะมาเนี่ยเรามีเกมแข่งขันกันอีกเยอะเลยซึ่งตอนนี้นะเชฟเขาพร้อมมากๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะรอไขว้กันอยู่นะฮะกับศึกเชฟหม้อเหล็กชาบูชิเคป๊อปครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่กับศึกเชฟหม้อเหล็กชาบูชิเคป๊อป และวันนี้นะเรามีเชฟเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะฮะและเชฟคนแรกได้แก่เชฟตง
เชฟตงเทพรามยอนจากเกาหลี บอกเลยว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าจะเอาเส้นมามัดใจคุณ
และคนที่สองได้แก่เชฟจำครับผม
เชฟจำผู้ช่ำชองอาหารเกาหลี และวันนี้เขามาพร้อมกับต๊อกบกกีที่จะนำมาขยี้ใจคุณให้แหลกคือ
คนที่สามได้แก่เชฟรัฐ โอ้แอคจังเลยแอคจังเลย
เชฟรัฐพิฆาตไพรี เชฟหนุ่มหล่อชาวตุรกี แต่หัวใจรักไก่ทอดซอสเกาหลีซะงั้น ยามใดที่เขาโปรย คนกินต้องร้องโอดโอยว่า เอาอีก เอาอีก
และคนสุดท้ายของเราได้แก่เชฟดิน
เชฟบะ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 เชฟดิมผู้ที่เกิดมาพร้อมกับโอเด้งเรื่องอาหารทำทำเว้นเว้นแต่เรื่องเต้นๆนี่อันดับหนึ่งแน่นอน
ไม่ต้องยอม โทษนะ มึงมาไงวะ มึงมารถไหนเนี่ย
รู้แต่
มึงมารถแห่เหรอ
เอางี้วันนี้ใครแต่งตัวเป็นอะไรกัน อ๋อเออแต่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะอันนี้ชัดชัดเจนหนักไป
สไตล์ สไตล์โอป้า
เป็นเชฟเอียนเหมือนเป็นเชฟเอียน
เชฟเอียน
เป็นเชฟเอียน
เชฟเอียนเขามี character ยังไงคุณศึกษามาเป็นยังไง
อ่ะทำไงทำทำทำเชฟเอียนทำไง
นั่นสินั่นสินั่นสิ
สวัสดีครับผมก๊อต ผมก๊อตจักรพันธ์จักรพันธ์แผลจักรพันธ์แผลครับผม
เออเป็นเชฟอะไรเนี่ยเป็นเชฟอะไร
เป็นเชฟทำใบไม้สีเขียวครับ สามารถใช้สมุนไพรไทยทำอาหารอะไรก็ได้ครับผม
เฮ้ยแต่คุณยำเก่งเนี่ยคุณยำเก่ง
ยำวุ้นเส้น
ยำกันอะไรยำกันอะไร
เป็นคนที่ชอบดูรายการทำอาหาร
อ่า
เป็นคนชอบชิมเป็นคนชอบติชอบพูดชอบวิจารณ์
อ่า
แต่ทำข้าวไม่เป็นครับ
ปกติรายการอาหารใน YouTube ดูช่องอะไรเหรอ
อ่าช่องนนทรีครับช่องนนทรีครับเป็นหัวปลา
อ๋อ
ดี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 
ตายเลย
เมื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้ต้องมาทำอาหารให้ผมกินเรามี เอฟ ซี เป็นเดิมพัน
พี่จะกิน เอฟ ซี ผมเหรอ
ไม่ใช่คือต้องบอกมี เอฟ ซี เป็นเดิมพันถ้าใครชนะเราจะมี gift voucher จากชาบูชิห้าร้อยบาทสี่สิบรางวัลแจกให้
ห้าร้อยบาทสี่สิบรางวัลนะฮะโอ
อ่าให้ F ใครชนะนะถ้าแทททูคัลเลอร์ชนะ
้ ครับ
เอฟ ซี ได้ไปแต่ว่าถ้าเกิดทาง ผมชนะ
อ่า
เอฟ ซี ผมได้นะ
อ่า
อ่านี่เป็นการต่อสู้เพื่อ
เอาไหม
เอฟ ซี ของเรา
กติกาก็คือทีม Tattoo Color จะต้อง ดี ไอ วาย เมนูคนละ ห้า เมนู แต่จะกำหนดเวลาให้เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น โดยระหว่างการทำอาหารทีม Tattoo Color จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ามีกติกาลับซ่อนอยู่ โดยทีม Tattoo Color จะไม่รู้เลยว่ากติกาลับนั้นคืออะไร ถ้าหากไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้ทีมพ่ายแพ้ไป
ถ้าพร้อมแล้วศึกเชฟหม้อเหล็กชาบูชิเคป๊อปยี่สิบนาที จับเวลา
ได้ได้
มีชื่อเมนูเลยฮะ
ชื่อเมนูมีสิครับ
อะไรฮะ
ซอสเกาหลีผัดบิบิมบับ
ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ่า
อย่าผิดนะ
ไม่มีพลาดครับผม
โอเค เอานะ
ไก่ทอดเกลือหาดไก่ทอดเกลือหาดใหญ่
ไว้มึงอย่าไปออกหูมันดิ
ของกูยาวอยู่แล้วของผมนะฮะ
อ่ะ
เป็นเมนูที่ชาวเกาหลีฮิตมากๆในไทยก็ชอบกิน
อ่ะคือ
บิบิมบับไก่ทอดซอสเกาหลี
เย้ ของผมครับโอเด้งนุ่มครับเราจะเอาโอเด้งที่ต้มในน้ำในน้ำซุปมาอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ อ่าอ่าอ่า
เราจะเอามาแยกออกมาแล้วก็มาลวกอย่างนี้ครับเราจะมีข้าวผัดกิมจิอยู่แล้ว
เอาข้าวผัดกิมจิที่เตรียมไว้
ถูกไหม อ่าใช่ประมาณนี้ไข่แดงนะครับแยกไข่แดงอย่างนี้
เอาแยกไข่แดงอ๋อเอาไข่แดงไปลวก อ๋อ
แตกซะด้วย
แตกเลยแตกเท่ๆเลยครับ
อ่ะถามนิดนึงที่ที่ดิมทำนี่คือยังไง
มันผสมระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นครับ
มันเป็นการผสมผสานกัน
ใช่ครับเพราะว่าชาบูชิ นี่ไหนเนี่ยหน้าติดไม้นะมึงอะ
ไม่ไม่ไม่
วันนี้ครับโอเด้งน่องของผมนะครับ
อ่า
มันผสมระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นครับเพราะชาบูชิเคป๊อป
อ่า อืม
อร่อยทั้งสไตล์เกาหลีและญี่ปุ่นครับผม
เข้าเข้ากันมึงลืมเข้ากันมึงลืมเยอะ
เฮ้ยเพราะเมนูครับชาบูชิเคป๊อปอร่อยเข้ากันทั้งสไตล์เกาหลีและญี่ปุ่นครับผมอ่า
วันนี้ อ่ะ อ๋อมันเป็นแบบนี้
ผสมกันได้ครับไม่ต้องห่วงกิมจิโอเด้งผสมกันได้อ่า
ใช่
แค่ตรงไอ้สโลแกนเมื่อกี้นี้เส้นฝั่งนู้นอืดแล้วนะฮะ
เอาเหรอฮะ
อืดแล้วนะฮะ
ไปไปนะฮะมาที่จำบ้างครับผมว่าไงครับวันนี้จำทำอะไรครับ
โดนด่าซะแล้ว
ต๊อก ครีมซอสวาซาบิเรื่องต๊อกเนี่ย
ฮะ
ขอให้ไว้ใจผมเพราะมัน
หืม จริง ปกติอยู่ที่อยู่อยู่ที่วงเล่นเล่นอย่างนี้ป่ะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่เชฟตรงกันบ้างนะ
เฮ้ยอันนี้ หมูตัวผู้นะ
ทำไมอ่ะ
หมูหนุ่มหมูหนุ่ม
อ่านี่มุกแทททู
เอออันนี้มุกแททู
มุกโคตรฝืดเลยอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกมุกแทททู
เฮ้ยแป๊บนึงนะ คุณเล็งอะไรครับผม
อ๋อมองไม่เห็น ขออนุญาตเปลี่ยนแว่น
เปลี่ยนแว่นเอามานี่มามามาผมช่วยเก็บไหมวันนี้เชฟตรงทำเมนูอะไรตั้งชื่ออะไรไว้
ครับผม รามยอน
ฮะด่ากูทำไม
รามยอนจำปงทะเลเดือดครับแล้วเกาหลีเนี่ย
เอา
King of Ramyeon คือจำปงครับ ผมมีคอนเซปต์อยู่
อะยังไงครับ
เมนูชาบูชิเคป๊อป
อ่ะ
รวมเมนู popular สไตล์เกาหลีนะฮะอร่อยเข้ากันทั้งเกาหลีและญี่ปุ่น
เป็นไง
เฮ้ย เอาเอานี่มา
ฮะ
อ่ะบทบทเอามาพอพอครับผม
อันเนี้ยผมได้ดัดแปลง ดี ไอ วายไว้นะสำหรับพี่พีทโดยเฉพาะ
ครับผม อ๋อครับผม
เลยจำปงทะเลเดือดเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
แต่คุณอย่าลืมนะครับว่านะฮะมันมีกติกาพิเศษกันอยู่นะครับ
ครับ
อ๋อ
ถ้าคุณพลาดไปนะฮะคุณอาจจะโดนบทลงโทษได้นะครับ เหลืออีกสิบนาทีนะครับผมอย่าลืมนะฮะกติกาที่เรามีซ่อนอยู่กติกาลับของเรานะครับถ้าผิดพลาดโดนลงโทษไม่รู้นะครับผมเมนูของคุณอะไรเป็นวัตถุดิบหลักครับ
อ่ามีเส้นรามยอนครับ
เส้นลำยอนแล้วมีอะไรครับผม
แล้วก็มี ซีฟู้ดต่างๆก็มีเอ่อมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีมีหอยตลับเนี่ยฮะกุ้ง
ไหนกุ้งครับ อ่ะ อ่ะบทลงโทษมาครับ ทำผิดกติกาครับผม
ทำอะไรฮะ
เขาห้ามชี้ไอ้เวน
ห้ามใช้กุ้งเหรอฮะ
ห้ามชี้ครับ
เนี่ยฮะกุ้ง
อ่ะ
อ๋อฮะอ๋อ
ไม่รู้เรื่องเลยมึงกูอ่านสคริปต์มากูเลยรู้ไง มึงไม่รู้เรื่อง
ผมให้ดูกติกานะฮะ
ห้ามชี้นิ้ว
ห้ามชี้นะครับผมอ่านกติกาให้ฟังฮะ ทำโทษนะครับผมต้อง ดี ไอ วาย เมนูเพิ่มโดยวัตถุดิบหลักก็คือวัตถุดิบลับพิเศษ เลือกตัวแทนเป็นคนทำหนึ่งคนส่วนอีกสามคนจะต้องบอกใบ้วิธีด้วยท่าทางและห้ามใช้เสียงเด็ดขาด
คนที่จะต้องเป็นคนทำก็คือคุณรัฐครับ
อ่า
รัฐทำ
ใช่
แต่อีกสามคนใบ้
ใช่ครับ
ห้ามใช้คำพูดใบ้เป็นท่าทาง รู้ใช่ไหมว่านี่คืออะไร
ครับ
แต่อย่าพูดห้ามห้ามพูดเป็นคำพูดห้ามหลุดพูดนะครับ
อ๋อ โอ
ครั้บผมวัตถุดิบเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วผมจะให้เขาใบ้คุณทีละคน โดยที่เขาไม่ใช้เสียง
พร้อมครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
เดิน เหรอ เดินขึ้นมาตอกบิน อ๋อ เอาไข่ไก่ตอกตอกใส่ในจานโอเค โบกมือ โยก ฮะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ้าวทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
อ่า
อ๋อ ให้พ่อผมมาทำ พ่อมึงพ่อมึงไอ้สัสแค่นี้เลยเหรอ
ใช่
ทุกอย่างในนี้คือวัตถุดิบที่ให้คุณต้องรังสรรค์เมนูที่เขาใบ้ขึ้นมา
อ๋อแสดงมันมันจะออกแบบนี้ถูกไหมแล้วพ่อกูคืออะไรแล้วพ่อกูคืออะไรอ่ะขออีกทีหนึ่งฮะอันนี้ปลา
อันนี้ปลา
ห้อง
อ๋อ
อืม
ปลาพ่อง
ปลาพ่อไงปลาแซลพ่อไง
<laughs>
ปลาแซลพ่อ
เฮ้ยโอ้โหนี่ไง
ปลาแซลมอนดิ
นี่แหละปลาสะ
อ่ะ
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
กูไม่เข้าใจว่ามึงว่าอย่างนี้เพื่ออะไร มันมีอะไรง่ายกว่านั้นตั้งเยอะ
นี่รัดรัด
อะไรวะอะไรวะ
นี่รู้ผมรู้แล้ว
อะไร
หมุนหมุนก็คือโร
อ่า อ่า
อ้าวโห
อ๋อคุณคุณสังเกตจากของอยู่บนโต๊ะนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะ
อันนี้ผมรู้แล้วต้องเอาต้องต้องมีการทำโรขึ้นแล้วก็ใช้ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วเนี่ยแน่ๆ
อันนี้
ปลา
ห้อง
ปลาแซลมอนปลาแซลมอน
อ่าปุ๊บ
หา
เฮ่งเจีย
ดองใส่อิ๋วดองใส่อิ๋วดองใส่อิ๋ว
ไปนู่นพอ ให้กูเสร็จเถอะโอเคเดี๋ยวต้องทำเรื่องกอง ให้พวกพ่อมึงไทยเลย
เดี๋ยว
มันนี่คือวัตถุดิบที่เขาใบ้แล้วคุณทำได้เลย
นี่นะคะ
โอ้
โรมาวางนะฮะ
โลมาแปะปลาใช่ไหม
ได้
อ๋อก็คือดองใส่อิ๋วนั่นแหละ
ใช่ครับผม
ชอบไหมเออแค่นี้ก็พอแล้วพี่ค่อยๆไปค่อยๆไปพี่
ชอบชอบไหม คุณมีตั้งชื่อไว้ไหม
แซลมอนดองโร
แล้วช่วงแคมเปญแบบนี้เนี่ยแซลมอนดองซีอิ๊วเนี่ย
ครับ
ถ้าหกชิ้นเนี่ยแค่หกสิบเก้าบาทถ้าสิบสองชิ้นนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อ๋อ เต็มเต็มไปเลย
เต็มเต็มกินกันแบบจุใจไปใครชอบแบบไหนก็สั่งเอาชอบเยอะสั่งเยอะ
ครับผม ครับ
อ่าตามนี้แต่อย่าลืมนะครับ
ครับ
คุณต้องทำต่อ
อ่า
มันต้องมีกติกาพิเศษอย่าลืมนะครับ
ครับ
อย่าพลาดนะฮะ
ตั้งใจครับ
ความสะอาดสำคัญนะครับทุกคนฮะจานสะอาดผมไม่ว่าครับแต่ว่าคุณใช้มือจับเนี่ยนะครับถุงมือถุงมือคุณนี่เลอะมากครับเปลี่ยนหน่อยไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อมันจับอย่างอื่นมาเยอะแล้วใช่ไหม
สกปรกครับคุณจะเปลี่ยนหน่อยไหมฮะ
อ้าวเปลี่ยนดีครับ
เปลี่ยนนะครับอ่านี่นะ
อืม
ครับผมอ่าอ่าให้กติกามาหน่อยเร็วไหม
อ่ะโดนแล้วเหรอ
อะไรอ่ะครับผิดแล้วครับ
โดนแล้วเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ห้ามชี้นิ้วอุ้ย
โอ้โชคดีครับผมไม่ได้ชี้นิ้ว
ห้ามถอดถุงมือนะฮะ
อ้าว
อันนี้นะฮะบทลงโทษนะครับผมนี่เขาบอกห้ามถอดถุงมือนะครับต้องบอกนะครับแล้วบททำโทษของเรานะครับโดนกินอาหารสุดพิสดาร
ดิมสามารถกินหมดได้ภายในเวลาผมเคยเห็นเขากินนะตอนเด็กๆ
หมดถ้วยนี้
หมดถ้วยนี้ประมาณแบบ
เอาเพื่อนเขาเป็นคนเขาอยู่วงเดียวกันเขาต้องรู้ ว่าเพื่อนเขาเป็นคนแบบไหนกินยังไง ให้รัฐ ดี ไอ วาย ก็ได้
อ่ะผมปรุงให้ ผมจะทำเป็นซุปวาซาบิสดชื่นสดชื่นให้คุณทาน
อ๋อ นี่เป็นสูตรพิสดารนะฮะ
อร่อยไหมสดชื่นไหมมันจะแบบ มันจะมีความสดชื่น
นี่เชื่อไหม พี่พีเขาไม่รู้หรอกว่ารสชาติยังไง
อ้าวอ้าว
หนึ่งสอง
อ่ามันจะมีรสชาติของความแบบ แสบๆเพลินๆกลมกล่อมกลมกล่อมนะดูจากหน้า
กินก่อนจะได้หายไง นี่นะครับทุกคน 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 เป็นบทเรียนว่าเวลาเรากินข้าวเนี่ย
กินน้ำตาม
ต้องกินน้ำตามด้วย
ไอ้ เฮ้ยเหลือสามนาทีนะพวกคุณรีบๆเลยฮะ
ทำแล้วเนี่ย
อ่าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
คนดูฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าทั้งสี่คนเขาทำอะไร
ครับผมเชฟดิมครับมีเมนูโอเด้งด้งครับโอเด้งซุปไข่โอเด้งลูกชิ้นรวมหมูบดแซ่บซุปวากาเมะไข่ฝอยครับผม
ผมเชฟจำนะครับก็จะมีเมนูต๊อกครีมซอสวาซาบิซุปต๊อกกิมจิต๊อกสุกิยากิไข่ซีดสลัดแมงกะพรุนครับผม
สำหรับเมนูของผมนะฮะเชฟตรงนะครับผม รามยอนจำปงทะเลเดือดซาบะรามยอนแห้งเทมปุระรามยอนเบคอนพันสารพัดเห็ดหมูบดข้าวโพดโรล
สำหรับของผมนะครับเชฟรัฐครับมีเมนูบีบิมบับไก่ทอดซอสเกาหลีคิมบับไก่ทอดซอสเกาหลีจูมกบับไก่ทอดซอสเกาหลีอูด้งไข่ออนเซ็นและยำสลัดวุ้นเส้นเห็ดรวมสไตล์ญี่ปุ่นครับ
ตอนนี้ก็ถึงคราวของคุณพีทอีทแหละ คุณพีทเปลี่ยนชุดทำไมครับเนี่ย
มันต้องเตรียมพร้อมในการกินนะฮะเมื่อกี้ผมเล่นคุณคุณมีกติกาคืนผมบ้างไหม
เมื่อกี้คุณมีแบบว่าถ้าเกิดว่าห้ามข้อห้ามบางอย่างผมก็มีเหมือนกัน
กติกาก็คือ พีทอีทแหลกจะต้องกินอาหารที่ Tattoo Color ดี ไอ วาย ขึ้นมาให้หมด ยี่สิบ เมนูภายในเวลา ยี่สิบ นาที โดยระหว่างการกินนั้นก็จะมีกติกาลับที่พีทอีทแหลกก็ไม่รู้เช่นกันว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นต้องกินด้วยความระมัดระวังหากพลาดท่าโดนกติกาลับอาจจะทำให้แพ้ไปก็เป็นได้และนี่ก็คือการตัดสินครั้งสุดท้ายแล้วว่าใครจะได้รับ gift voucher ไปแจก เอฟ ซี ของตัวเอง
อย่างตรงหน้าเนี่ยอุปสรรคของพี่ในการกินวันนี้คืออะไรฮะ
วันนี้คืออุปสรรคจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่แททวง Tattoo Colour มาจะบอกว่าเราได้ซัดไปแล้วกว่าแปดสิบเมนู
แปดสิบเมนู
นั่นแหละคืออุปสรรคแล้วก็บีบด้วยเรื่องเวลาด้วย
ทำไมต้องไปกินเยอะขนาดนั้นนะ
ตะกะครับผมตะกะครับผม
เพราะสุดท้ายแล้วรางวัลก็คือเป็น gift voucher ให้แฟนคลับ
gift voucher ของชาบูชิห้าร้อยบาทสี่สิบรางวัล
เป็นรวมเป็นกี่บาท
อ่า สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น
โอเคสี่หมื่นโอเค คุณไม่ถูกคน ไปร้องเพลงดีกว่าจริงๆอย่าคุยเลขเลย
ถึงเวลาวัดกันแล้วใช่ไหม
ครับผมพร้อมยัง เอาเลย
มา
เอาเลย
มึงมึงให้คิวยี่สิบนาทีเลยคิวสิบ
ไม่ กูพร้อมหรือยังก่อน
ก่อนจะกินขอแบบพูดสักนิดนึงได้ไหมนักดนตรีจะมาทำอะไรที่มันหน้าตาสวยแบบนี้ได้
อันนี้อันนี้ทีมงานเขาเตรียมไว้นี่พี่ ผมมาทำผมผมทำเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ใช่ไหมทีมงานเขาเอาไปทิ้งแล้วก็เขาอันใหม่ที่เชฟทำ
กูอุตส่าห์ส่งให้มึงเทพ
เอานะฮะสามสองหนึ่งไปครับ
เอายัง
ไปยี่สิบนาทีฮะเอาให้หมดฮะ
อร่อยเข้ากันอยู่นะฮะ
เพราะว่าชาบูชิเคป๊อปนะฮะเป็นการรวบรวมเมนูที่ popular สไตล์เกาหลีเข้ากันได้ดีทั้งสไตล์เกาหลีและญี่ปุ่น
โอ้สุดยอด สุดยอด
นี่คือความในใจที่ผมอยากจะพูด
ผิดแล้วครับ คุณ ห้ามเคี้ยวแล้วพูด ห้ามพูดตอนเคี้ยวครับผม
เฮียไม่กดตีน
พี่จ้ำอ่านบทลงโทษให้พี่พีทฟังหน่อยสิ
ห้ามพูดตอนเคี้ยวทำโทษโดย
กินเมนูไอศครีมฟุตพาเฟ่เติมความสดชื่นให้หมดห้าถ้วย
โอ้
กูยังไม่ทันเริ่มได้กินเลย กูล่อไอติมห้าถ้วยแล้วเหรอ
อันนี้คือถ้วยถ้วยไอติมเขาหมดเหรอฮะ มันถ้วยใหญ่ขนาดนี้
คือคือดัดนิสัยกู มาหนึ่งเอ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่ถ้วยไอติมเขาเหรอ
คาเฟ่จริงๆนี่ก็คือสามก้อนปกติแล้วก็มีท็อปปิ้งอีกโอ้โหโอ้โห โอ้โห
มันรวมการ ดี ไอ วาย จริงๆเพราะว่าผลไม้กับไอติมเนี่ยมันใส่เข้ากันนะมันง่ายๆอร่อย
แล้วตอนนี้คุณพีทครับก็ได้กินเข้าไปอีกคำหนึ่งแล้ว
เกินไป
เข้าปากไปอย่างต่อเนื่องครับไม่มีหยุดเลยเขาทำความเร็วได้ค่อนข้างดีทีเดียว
เคลียร์ให้หมดคลีน โอ้
มันโหดมากเลยนะเว้ย
โอ้ สองถ้วยไปแล้วโอ้ย
เข้าไปแล้วครับโอ้โห เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง speed ของเขายังคงอยู่ไม่มีตกเลยทีเดียวนะครับผม
โอ้
หนาวว่ะชาบูชิหนาวจัง
โอ้โห เขาถ้วยที่ห้านะฮะ อือหือ เอ้ยหมดจริงว่ะเอ้ย
เริ่มครับแซลมอนดองซีอิ๊ว
โอ้ยอันนี้คือเซ็ตร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่คือทีเดียวหมดแป๊บเดียวนะ
ฟรับฟรับ
ตอน กินอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่กินไปกี่จานนะ
เดี๋ยวมีพาเฟ่ห้าถ้วย
ไม่คุยไม่คุยกับกูเลยคำพูดพูดได้แหมมันไปแล้วไง อือหือ
โอ้โหเกลี้ยงจริง
คุณใครทำอ่ะ
ไม่มีเชฟทำฮะเชฟทำฮะทุกจานนั่นแหละครับ
ตบมือ
จริงพอเขาเอาอะไรมาใส่เนี่ยมันก็เข้ากันนะ ดี ไอ วาย เข้ากันมาก
เพราะว่าของ
เข้ากันเข้ากันเหมือนอะไรตรงเหมือนอะไร
เพราะว่าของเขาดีครับ
เหมือนอะไรนะ
เพราะว่าชาบูชิเคป๊อปเนี่ยรวบรวมเมนู popular สไตล์เกาหลีอร่อยเข้ากันได้ดีทั้งสไตล์เกาหลีและญี่ปุ่นครับ
เย้
ต้องจ้างกูแล้วแหละกูว่า
โอ้ยมันลงไปตรงไหนวะเนี่ยหุ่นอย่างเงี้ย โอ้
ปกติพี่พีทกินข้าววันละกี่จานพี่มื้อนึงอย่างเงี้ย
ห้า
บอกกะเพรากะเพราห้าจานนี้
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้เย่
ไม่ไม่ไม่กินทีละจานแต่กินห้า
อาจารย์ห้ามพูดคำว่าจานครับผม
ไม่ไม่ไม่กินทีละจานกินทีละจานแต่กินห้าจาน
แอดแอด
ดิบดิบ
แอดแอด
กูขอพูดอะไรคำหนึ่ง อีอี
ทำโทษในการหยุดรับประทานสามนาที
อืมเป็นการสกัดด้านเวลา
อืม นั่นแหละคือว่าในยี่สิบนาทีจะทันไหมถ้าหยุดสามนาทีนะ
โอ้โห
ไก่ทอดซอสเกาหลีกินกับพิมพ์แบบ แต่จริงๆแล้วเวลาคนดูมานั่งทานที่ชาบูชิเนี่ยก็เอามาทำตามมาได้นะครับวันนี้ แทททูคัลเลอร์เขาทำให้ดูกันแล้วนะฮะ
เหลือเวลาอีกห้านาที
โอ้ ล่าเลย ครับทำไมมัน smooth อย่างนั้นวะ มันลงตรงไหนวะเนี่ย
เครื่องเขาแบบเริ่ม
เหมือนมีหลุมดำในกระเพาะเขาปะ
อืม อันนี้ที่เขา ดี ไอ วาย กัน
อันนี้ชื่อเมนูว่านะคุณรัฐ
อ่าปลาสะดุ้งไซอิ๋วอะไรวะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งใครยังไม่ลงจานคุณต้องลงจานได้แล้ว
นี่เหลือนาทีเดียวพี่จะหมดเหรอครับห้าจานเนี่ยไม่น่าไหวมั้ง น้องมันเยอะไปปะ
อีกสิบวินาทีครับ
โชว์กล้องโชว์กล้อง
สิบ
เก้าแปดเจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
ไม่ทันไม่ทัน
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งหมดเวลา
หมดเวลา
ไม่ทัน
และแล้ว
เออเออกูรู้ไอ้
voucher ก็เป็นของพวกเรา
<laughs> กูรู้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแพ้มันก็คือแพ้
แต่ก็กลับไปกินต่อได้อยู่อยู่ดีใช่ไหมมันอร่อยนี่
เพราะฉะนั้น ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยกิน
เพราะมันเป็นไงนะตรง
ต้องบอกว่ามี gift voucher ให้กับแฟนคลับของ Tattoo Color นะฮะมูลค่าห้าร้อยบาทสี่สิบรางวัลครับผมให้กับแฟนคลับของ
อ๋อ
Tattoo Color ครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ฮะ
แต่ว่า เราก็ลงโทษพี่พีทโหดแล้วแบ่งกันไหม
ซึ่งต้องถ้าเกิดตามตามตามที่คุยกันไว้ก็อยากจะแบ่งให้พี่พีท
voucher
ครึ่งครึ่งได้ไหมครึ่งครึ่งได้ไหม
อ่ายี่สิบยี่สิบแล้วกัน
อ่ะยี่สิบยี่สิบนะ
ยี่สิบพีทอีทแหลกยี่สิบ
อ่า
แทททูคัลเลอร์อ่าอย่างนี้ดีกว่า
ได้ไหมเอางี้แล้วกันนะก็สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่แฟนเพจ
ได้ครับได้ครับ
Facebook Peach Eat Laek นะครับผมและของ Tattoo Color
ก็ตามได้ที่เพจ Tattoo Color ที วี นะ มา ดูว่า
TATTOO COLOUR เฉย
อ่ะเหรออ่ะ ได้ได้
ไปดูที่ Tattoo Color ที วี แล้วก็จะมีใน Facebook Tattoo Color ด้วยเดี๋ยวตามไปดูครับ
ถ้าใครอยากกินครับชาบูชิ K-pop Korean นะครับ popular menu อย่างนี้นะฮะก็สามารถเข้ามากินได้ที่ชาบูชิทุกสาขานะเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับทุกสาขาเลยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเฮ้ยแต่ผมบอกตรงนะมันกินได้ไม่อั้นเลยนะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผม
อ่าเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
สำหรับ Tattoo Color นะฮะปลายเดือนพฤษภาคมนี้เราจะมีซิงเกิลใหม่
ว้าย
ฝากโปรโมชั่นของชาบูชิด้วยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่อั้นฝากด้วยฮะวันนี้กดไลค์ก็แชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม
เอ เพราะที่นี่คืออะไรตรง
ชาบูชิเคป๊อปรวบรวมเมนู popular สไตล์เกาหลี